ให้ทิศทางของการทำงานต่อไปเป็นยังไง แล้วก็อยากให้ผมและน้องได้ดำเนินชีวิตกันยังไงก็ได้คุยกันไว้ก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วครับเรื่องงานแน่นอนครับยังไง ผมก็ต้องทำงานต่อแทนคุณพ่อ แล้วก็ต้องสานความต้องการเจตนาเจตนารมณ์ของคุณพ่อต่อให้ได้ครับ ก็ตอนนี้ก็ อาจจะต้องเตรียมความพร้อมให้ให้ดีกว่านี้ก่อน เพราะว่าโดยส่วนตัวผมเองก็ประสบเรื่องประสบการณ์ก็ยังไม่ค่อยมากนักครับผม แต่ก็ ผมโชคดีที่มีทีมงานพี่ๆทีมงานที่ที่ดีของคุณพ่อคอยดูแลคอยคอยช่วยเหลือกันมา แล้วก็มีครอบครัว แล้วก็มีญาติๆที่ที่ดีที่อบอุ่นแข็งแรง
ก็อย่างที่น้องเตยและน้องตองนะคะ ลูกชายแล้วก็ลูกสาวนะคะ ของพี่พนาฤทธิไกรนะก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่มีพิธีรดน้ำศพพี่พนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บอกว่าสภาพจิตใจตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็นะพอมีโอกาสได้ดูใจคุณพ่อมาระยะหนึ่งแล้วด้วยนะคะ ก็เลยทำใจได้นะถามว่าเสียใจไหมแน่นอนมันก็ยังต้องเสียใจอยู่นะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้คุณพ่อก็มีการสั่งเสียเอาไว้เหมือนกันค่ะว่าพูดถึงเรื่องของทิศทางการทำงานนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็การดำเนินชีวิตต่อไปว่าจะทำอย่างไรเนี่ยถ้าไม่มีคุณพ่ออยู่แล้ว โดยเฉพาะน้องตองนะน้องกฤษณะลูกชายคนโตของพี่พนาต้องเป็นหัวหลักนะของบ้านต้องดูแลทั้งคุณแม่แล้วก็น้องสาวรวมไปถึงธุรกิจกิจการนะเรื่องของอาบริษัทที่พี่พนาเนี่ยเปิดด้วยน้องก็ต้องสืบสานต่อไปนั่นเองค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกไปนะเดี๋ยวตอนนี้น้องขอเวลาที่จะเคลียร์เรื่องงานศพคุณพ่อให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็พักตัวเองสักนิดนึงแล้วก็พร้อมที่จะลุยงานให้กับคุณพ่ออีกแน่นอนค่ะ
อือฮึ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาพบรรยากาศโครงการมาม่าพรีไบโอโปรเทคค่ะ พื้นฐานที่ดีเริ่มต้นจากแม่นั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็ได้พรีเซนเตอร์คนสวยค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นว่าที่คุณแม่คนใหม่ค่ะ อย่างแอปทักษะอ่าขออภัยค่ะ แอปทักษอรเตชะนรงค์นั่นเองค่ะ ที่มาเป็นพรีเซนเตอร์สำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์โดยสถาบันนิวทริเซีย แล้วก็ยังเป็นการเปิดตัวครั้งแรกกับผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาเพื่อคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็คุณแม่ให้นมบุตรอ่าขออภัยค่ะ
บุตรอืม
ให้นมบุตรโดยเฉพาะค่ะ มาม่าพรีไบโอโปรเทคนั่นเองค่ะ ที่เรียกได้ว่าประเดิมการเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษ มาม่าพรีไบโอโปรเทคพื้นฐานที่ดีเริ่มต้นจากแม่นั่นเองค่ะ ที่ทางดูเม็กซ์นะคะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมแม่ตั้งครรภ์แล้วก็คุณแม่หลังคลอดเนี่ยให้เริ่มต้นชีวิตการเป็นแม่เนี่ยได้อย่างมั่นใจกันเลยทีเดียวค่ะ และยังชักชวนสามีสุดที่รักเนี่ยนะคะ อย่างคุณสงกรานต์เตชะนรงค์เนี่ยมาช่วยกันเก็บเกี่ยวความรู้จากผู้เชี่ยวชาญอีกด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากคุณสงกรานต์แล้วก็สาวแอปเนี่ยนะคะที่มาร่วมงานนี้ด้วย ยังมีคุณพ่อมืออ่าคุณพ่อแล้วก็คุณแม่อย่างพี่เอ๋พรทิพย์แล้วก็พี่ป๋อณัฐวุฒิเนี่ยนะคะรวมทั้งเบลไชน่าดอลเนี่ยมาร่วมงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ เจอตัวพี่แอฟแล้วก็พี่สงกรานต์นะคะอัปเดตเลยดีกว่าค่ะว่าตอนนี้เนี่ยครรภ์เนี่ยนะคะได้กี่เดือนแล้วแล้วก็รวมไปถึงมีอาการแพ้ท้องอะไรบ้างหรือเปล่า แล้วก็เห็นว่าล่าสุดเนี่ยนะคะไปอุลตราซาวด์มาเรียบร้อยแล้วได้ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอันนี้ต้องไปฟังเขาต่อแล้วก็กะว่าจะมีน้องทั้งหมดในกี่คนคะซื้อของใช้เตรียมไว้หรือยังรวมไปถึงเห็นว่าล่าสุดเนี่ยนะคะไปให้พระเนี่ยตั้งชื่อให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ยังมีข่าวออกมาอาอีกว่าผู้ใหญ่ทั้งสองบ้านคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะเห่อหลานมากเพราะว่าเป็นหลานคนแรกของตระกูลเนี่ยมีการเปิดบัญชีให้เป็นเงินเนี่ยจำนวนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไปฟังค่ะ
ไม่ค่อยแพ้ตั้งแต่แรกแล้วเราโอนไปให้คนนี้หมดแล้ว
พี่การแพ้ยังไงบ้างคะ
ไม่ไม่ได้แพ้หรอกครับ แค่แบบกินเยอะขึ้น เพราะว่ากินเพื่อจะให้แม่เขารู้สึกอยากกินด้วยนั่นเอง แต่ว่าไม่ได้แพ้หรอกครับ คือก็แต่ก่อนผมกินอะไรแบบไม่ค่อยมีประโยชน์ไงครับ หลังๆก็เลยกินมีประโยชน์เยอะขึ้นเขาก็งงเลยว่าบอกว่าแปลกแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่แปลกครับก็กินอะไรที่มันเน้นโปรตีนเยอะขึ้นเท่านั้นเองฮะ
อ๋อแน่นอนค่ะ <laughs> คือตอนนี้แบบว่าแกมบังคับด้วยค่ะ คือคือเราบังคับตัวเองด้วย แล้วก็บางทีที่เรารู้สึกแบบโอ๊ยเริ่มจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็มีคนนี้เป็นกำลังใจกำลังใจบ้างบังคับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆท้องออกค่ะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยออกแขนขาเท่าไหร่ แต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวหลังสามเดือนเนี้ยคราวคราวนี้จะเริ่มพุ่งเร็วแล้ว
จะเริ่ม
ขึ้นมาสามกิโลค่ะค่ะ แล้วก็ก็เราไปอัลตราซาวด์อะไรคุณหมอก็บอกว่าลูกโตเกินเกินเกณฑ์หน่อยนึง <laughs> ก็เลยโอเคสบายใจละ
ก็ เดี๋ยวลูกน้อยใจไงเดี๋ยวบอกว่าอยากได้เพศเออก็ก็ก็คือไงก็ได้ครับเพราะเรากะมีสองสามคนอยู่แล้วนี้ชายกับหญิงก็โอเคหมดฮะจริงหมอเขารู้แล้วครับแต่ว่าก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปลุ้นตอนตอนวันคลอดเลยเพราะว่า ก็คือจองคิวหมอแล้วเดี๋ยวปีใหม่เจอกันเพราะว่ากะเข้าวันที่หนึ่งเดือนเดือนหนึ่งพอดี
เอ้ย
ตอนเด็กๆคงใช้เหมือนกันหมดมั้งครับ <laughs> ยังยังคิดไม่ออกเลยคือแบบมันชื่อนี่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากครับมันต้องแบบค่อยๆคิดไปเรื่อยๆตอนวันนี้เราเจอชื่ออ่ะมันซ้ำแล้วเอ้ยเอ้ยไม่ได้เว้ยอะไรเงี้ยมัน มันต้องคิดถึงวันสุดท้ายฮะ ชื่อเล่นก็ยังไม่มีครับ
คือกะว่าเราเราตั้งที่เราชอบกันเองก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยอาจจะต้องปรึกษาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เป็นพิเศษ อันนี้เป็นช่วงคืนกำไร <laughs> แบบที่เพื่อนๆบอกจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่ก็อาจจะโชคดีอย่างหนึ่งคือแอฟไม่ได้แพ้มากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตผิดปกติจากเดิมไปมากนะแค่แค่บำรุงมากขึ้นค่ะ <laughs> ก็ให้ความสำคัญกับอาหารเช้าค่ะ ว่าต้องต้องทานนะอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนี้เราทำงานเราทานบ้างไม่ทานบ้าง คือ เดี๋ยวนี้คือต้องทานให้ครบทุกมื้อมากมื้อกว่าเดิมด้วยเพราะว่าคือตอนช่วงแรกๆคุณสงกรานต์ก็จะไม่ค่อยเข้าใจเป็นคุณพ่อมือใหม่ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าคือเอ่อคนตั้งครรภ์เนี่ยบางทีอาจจะทานแต่ละมื้อได้ไม่มากก็นั้นต้องซอยเป็นหลายๆมื้ออะค่ะเพราะทานนิดเดียวเราก็จะแบบอึดอัดท้องอืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบ่ง
ก็ ก็คราวที่แล้วนักข่าวไปลงบอกปู่ย่าตายายเตรียมไว้ให้ร้อยล้านหลังๆปู่ย่าตายายไม่รับโทรศัพท์เลยกลัวโดนทวงร้อยล้าน อ๋อไม่หรอกครับเราไม่รบกวนเขาอยู่แล้วครับเรา
ว่าอะไรอ่ะ
มีวุฒิภาวะแล้วเราก็ต้องต้องต้องดูแล ไม่แล้วครับ
เดี๋ยววางบินที่คุณพ่อเนี่ยแหละค่ะ
ซื้อแบบเล่นๆไม่ได้ซื้อแบบที่ข่าวลงแบบอะไรแบบขนาดนั้นซื้อแบบ ไป
จริงๆอุดหนุนเพื่อนอุดหนุนเพื่อน
ไปอุดหนุนเพื่อนด้วยฮะเห็นเพื่อนแบบมันเปิดร้านแล้วร้านมัน ขายไม่ค่อยดีก็เลยอุดหนุนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็อย่างที่ทั้งคู่บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยตั้งครรภ์ได้เป็นระยะเวลา
อือฮึ ค่ะ
สาม เดือนครึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีอาการแพ้เท่าไหร่ คือเรียกได้ว่าตัวคุณแม่เนี่ยไม่แพ้เลยโอนไปให้สามีนั่นก็คือคุณสงกรานต์เนี่ยแพ้เองนั่นเองค่ะ
ตัวแอปอ่ะอืม ใช่
ส่วนทางด้านสามีก็บอกเลยนะคะว่าไม่ได้แพ้หรอกครับแค่รู้สึกว่ากินเยอะขึ้นก็คือกินแล้วให้อยากให้รู้สึกว่าแอปเนี่ยอยากกินไปด้วยเออช่วงนี้เนี่ยก็เลยกินโปรตีนแล้วก็เนื้อสัตว์เนี่ยเยอะมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม
ส่วนไปอุลตราซาวด์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรื่องเพศลูกเนี่ยนะคะ เดี๋ยวลูกน้อยใจไงเพราะว่าทำไมไม่เห็นอัลตราซาวด์สักทีหมอเนี่ยก็รู้เพศแล้วแต่ว่าเดี๋ยวไปรู้อีกทีตอนคลอดดีกว่าเรียกได้ว่าเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ตอนคลอดนั่นเองค่ะกะว่าจะมีทั้งหมดกี่คนสงกรานต์บอกเลยนะคะว่ากะมีหลายคนอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องรอก่อนเนาะรอคนแรกเนี่ยลืมตาดูโลกก่อนนั่นเองค่ะมีการซื้อของใช้ไว้แล้วเหมือนกันเพราะว่าเด็กๆเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมตัวไว้ล่วงหน้านั่นเองค่ะเห็นว่ามี่พระเนี่ยเตรียมตั้งชื่อให้น้องแล้วเขาบอกว่าเรื่องชื่อเนี่ยพระก็ตั้งให้ทางเพศชายแล้วก็เพศหญิงแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยจะเลือกจากชื่อที่ทั้งคู่เนี่ยนะคะชอบก่อนนั่นเองค่ะส่วนเรื่องที่ผู้ใหญ่ทั้งสองตระกูลเนี่ยเฮอล้านมากๆจนเปิดบัญชีเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยเขาบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยนักข่าวก็เขียนแบบนี้แหละเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยโทรหาปู่ย่าตายายเนี่ยไม่มีใครรับโทรศัพท์เลยเพราะว่ากลัวว่าจะไปทวงเงินหนึ่งร้อยล้านบาทนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ใช อืม ค่ะ อืม เออ นะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องที่บอกว่าล่าสุดนะคะ คุณสงกรานต์นะซื้อแหวนนะคะเขาเรียกว่าเป็นของกำนันเป็นของขวัญนะที่สาวแอฟเนี่ยตั้งครรภ์ให้นะคะ
อือฮึ ใช่แล้วค่ะ อือฮึ
ก็อย่างที่บอกไปแหวนเนี่ยคือไม่ได้แบบว่าใหญ่โตอะไรมากมายเพียงแต่ซื้อให้เพราะว่าเป็นร้านของเพื่อนเป็นพลอยเล็กๆคือให้แอฟใส่เอาไว้แบบเล็กๆเล่นๆเออ
ค่ะ เออ เขาบอกว่าก็แค่ซื้อให้เล่นๆโอ
ไม่ได้มีอะไรมากมาย
้ย
เดี๋ยวรอน้องออกมาก่อนสิรับรองใหญ่กว่านี้แน่นอนนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ